สวัสดีครับเพื่อนๆ ปัญหาจราจรติดขัดหรือปัญหารถติดนั้น นับเป็นปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับ โดยเฉพาะในเขตเมืองนะครับ วันนี้เรามีระบบขนส่งทางรางนะครับ ที่จะช่วยให้ประชาชนเดินทางได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย ลดการใช้รถส่วนตัวไปติดตามชมคลิปนี้กันนะครับ
ก่อนอื่นเรามารู้จักกับระบบการขนส่งทางรางแบบสั้นๆ เข้าใจง่ายๆกันก่อนนะครับ ระบบการขนส่งทางรางที่ดีนั้น ควรจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน คือ 1. รถไฟขนส่งมวลชนในเมืองทำหน้าที่กระจายคนในเขตธุรกิจ ให้บริการแก่ผู้โดยสารภายในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ตัวอย่างก็เช่น โครงการรถไฟฟ้าสายสีเขียว หรือ BTS และรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน หรือ MRT เป็นต้นนะครับ 2. รถไฟระหว่างเมือง มีจุดประสงค์ในการขนส่งคนจากเมืองขนาดเล็ก สู่เมืองขนาดใหญ่ หรือจากเมืองขนาดใหญ่ สู่เมืองขนาดเล็ก หรือจากเมืองใหญ่ไปสู่เมืองใหญ่โดยตรง และ 3. รถไฟความเร็วสูง ให้บริการรองรับความต้องการของผู้โดยสารส่วนเกิน จากรถไฟระหว่างเมือง เชื่อมโยงหัวเมืองสำคัญของประเทศ รถไฟฟ้าในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนั้น เปิดให้บริการแล้วกว่า 190 สถานี หลักๆก็ได้แก่ รถไฟฟ้า BTS 63 สถานี หน่วยงานที่กำกับดูแลก็คือ กรุงเทพมหานคร เริ่มเปิดบริการส่วนแรกเมื่อปีพ.ศ. 2542 เป็นรถไฟฟ้าสายแรกของประเทศไทย BTS นั้นย่อมาจาก Bangkok Mass Transit System Public Company Limited หรือก็คือบริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพจำกัดมหาชน ซึ่งเป็นชื่อบริษัทเอกชนที่เป็นผู้ให้บริการรถไฟฟ้าสายนี้นั่นเอง เปิดให้บริการแล้ว 3 สายด้วยกัน ได้แก่ สายสุขุมวิท สายสีลม หรือที่นิยมเรียกกันว่าสายสีเขียว และสายสีทอง รถไฟฟ้ามหานคร 107 สถานี หน่วยงานที่กำกับดูแลก็คือ การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย หรือรฟม.เริ่มเปิดให้บริการส่วนแรกเมื่อปีพ.ศ. 2547 เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกของประเทศไทย ตัวย่อก็คือ MRTA ซึ่งย่อมาจาก Mass Rapid Transit Authority of Thailand ซึ่งเป็นชื่อของการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย เป็นรัฐวิสาหกิจ สังกัดกระทรวงคมนาคม เปิดให้บริการแล้ว 4 สายด้วยกัน ได้แก่ สายสีน้ำเงิน สายสีม่วง สายสีเหลือง และสายสีชมพู รถไฟฟ้า Airport Rail Link 8 สถานี หน่วยงานที่กำกับดูแลก็คือ การรถไฟแห่งประเทศไทย หรือ รฟท.เริ่มเปิดบริการเมื่อปีพ.ศ. 2553 เป็นรถไฟฟ้าที่สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวก ส่งผู้โดยสารไปยังสนามบินสุวรรณภูมิ ตัวย่อ ARL ย่อมาจาก Airport Rail Link ผู้ให้บริการรถไฟฟ้าสายนี้ก็คือ บริษัทเอเชียเอราวัณจำกัด และในอนาคตอาจรวมเส้นทางสายนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงเชื่อม 3 สนามบิน นั่นก็คือ สนามบินดอนเมือง สนามบินสุวรรณภูมิ และสนามบินอู่ตะเภา รถไฟฟ้าชานเมือง สายสีแดง 13 สถานี หน่วยงานที่กำกับดูแลก็คือ การรถไฟแห่งประเทศไทย หรือ รฟท.เริ่มเปิดบริการเมื่อปีพ.ศ. 2564 เป็นรถไฟฟ้าที่สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ที่อยู่ชานเมือง สามารถเดินทางเข้ามาในกรุงเทพได้ง่ายยิ่งขึ้น ตัวย่อ SRTET ซึ่งย่อมาจาก SRT Electrified Train หรือบริษัทรถไฟฟ้ารฟท.จำกัด เป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่มีหน้าที่รับผิดชอบ กิจการรถไฟฟ้าต่างๆ ที่เป็นของการรถไฟแห่งประเทศไทย เปิดให้บริการแล้ว 2 สายด้วยกัน ได้แก่ สายสีแดงเข้ม และสายสีแดงอ่อน เราจะพาไปสำรวจระบบขนส่งทางรางในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่เป็นรถไฟฟ้า Skytrain และ Subway กันครับ รถไฟฟ้า BTS หรือ BTS Skytrain เปิดให้บริการมากกว่า 20 ปีแล้วนะครับ เป็นรถไฟฟ้าสายแรกของประเทศไทย และเป็นการพลิกโฉมรูปแบบการเดินทางที่สะดวกสบายด้วยระบบขนส่งทางราง และมีผู้มาใช้บริการมากที่สุดด้วย ด้านโครงสร้างจะออกแบบโครงสร้างเป็นเสาเดี่ยว ส่วนโครงสร้างทางวิ่งรถไฟฟ้านั้น มีลักษณะเป็นทางยกระดับ เวียดัก เป็นคานคอนกรีตอัดแรงสำเร็จรูปแบบชิ้นส่วนเซกเมนต์ วางบนเสาเดี่ยว ตั้งอยู่บนเกาะกลางถนน ระยะห่างของแต่ละสถานีอยู่ที่ประมาณ 800 ถึง 1,000 เมตร อยู่สูงจากพื้นดินโดยทั่วไปประมาณ 12 เมตร
ตอนนี้เราอยู่ที่สถานี BTS นะครับเราจะมาลองใช้บริการ Skytrain นะครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าใช้บริการยังไงครับ เดินเข้ามานะครับเขาจะมีบริการขายตั๋วหรือจำหน่ายตั๋วนะครับมีทั้งห้องจำหน่ายตั๋วนะครับแล้วก็ เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้นะครับ ในตัวสถานีนะครับเขาก็จะมีบอกข้อมูลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เวลาในการเดินทางของขบวนรถต่างๆนะครับแล้วก็อัตราค่าโดยสารรวมถึงกฎระเบียบนะครับที่ข้อปฏิบัติต่างๆในการใช้บริการโดยสาร BTS นะครับ เดี๋ยวเราจะลองไปซื้อตั๋ว ที่ห้องจำหน่ายตั๋ว หมอชิดครับ
ขอบคุณครับ
ครับ ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาซื้อตั๋วจากเครื่องจำหน่ายตั๋วนะครับ ใช้งานง่ายๆนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สถานีห้าแยกลาดพร้าวนะครับเดี๋ยวเราจะไปที่สถานีหมอชิดนะครับ นะฮะเราก็เลือกสถานีได้เลยนะครับ พอเลือกเสร็จนะครับเขาจะมีราคาบัตรให้นะครับแล้วก็จำนวนนะครับนี้เราสามารถหยอดเหรียญได้เลยนะครับ โอเคนะครับ จะได้บัตร มาอย่างนี้นะครับตั๋วนะครับไว้ใช้บริการนะครับง่ายๆนะครับนอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับสามารถโหลดใช้งานแอปพลิเคชัน The Skytrain ได้นะครับอันนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลการเดินทางได้ให้เราเดินทางได้สะดวกสบายง่ายยิ่งขึ้นนะครับ สถานีโดยสาร BTS นะครับเขาก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับก็จะมีทั้งลิฟต์โดยสารนะครับ แล้วก็มีบันไดเลื่อนนะครับ ให้ช่วยให้ผู้พิการเนี่ยสามารถเดินทางได้ง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการเชื่อมต่อนะครับกับรถไฟฟ้ามหานครนะครับ สายสีน้ำเงินนะครับตรงนี้สถานีนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อกับ MRT สายสีน้ำเงินได้ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสถานีหมอชิดแล้วนะครับ สะดวกรวดเร็วมากนะครับรถไม่ติดเลยครับ ข้อดีอย่างหนึ่งของการใช้ระบบขนส่งทางรางนะครับ ก็คือการลดการใช้รถยนต์ส่วนตัวนะครับ เป็นการแก้ปัญหาจราจรติดขัดได้อย่างหนึ่งครับ ซึ่งตรงนี้เขาจะมีลานจอดรถและอาคารจอดรถให้เราจอดรถและจอดนะครับ ตรงนี้จะมีลานจอดรถนะครับ เราสามารถนำรถยนต์ส่วนตัวมาจอด แล้วก็ใช้บริการ ระบบขนส่งทางรางได้นะครับ
เรามาดูสถิติ ของข้อมูลจำนวนผู้โดยสาร รถไฟฟ้าที่มาใช้บริการในเขตกรุงเทพและปริมณฑล จากกรมการขนส่งทางรางกันนะครับ รถไฟฟ้า ที่มีผู้ใช้บริการมากที่สุดนั่นก็คือ รถไฟฟ้าสายสีเขียว รองลงมาก็คือ สายสีน้ำเงิน Airport Rail Link และสายสีม่วงตามลำดับ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีทองมีผู้ใช้บริการน้อยที่สุด แต่นั่นก็เพราะว่าเป็นสายที่สั้นที่สุด มีระยะทางเพียง 1.8 กิโลเมตร และมีแค่ 3 สถานีเท่านั้น
เดี๋ยวเราจะเข้าไปใช้บริการรถไฟฟ้า MRT นะครับ
รถไฟฟ้ามหานคร หรือ MRT สายสีน้ำเงิน เป็นรถไฟฟ้าใต้ดินหรือซับเวย์สายแรกของประเทศไทย ก่อสร้างเป็นอุโมงค์คู่รางเดี่ยว คือเดินรถอุโมงค์ละ 1 ทิศทาง มีเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกประมาณ 6.3 เมตร รถไฟฟ้าที่นำมาใช้บริการ เป็นรถไฟฟ้าประเภทรางหนัก หรือ Heavy Rail สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า 50,000 คนต่อชั่วโมงต่อทิศทาง ความเร็วเฉลี่ยประมาณ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วสูงสุดประมาณ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตอนนี้เราเข้ามาที่สถานี MRT แล้วนะครับ ที่นี่นะครับพอเข้ามานะครับจะแตกต่างจาก BTS นะครับเขาจะมีร้านค้านะครับ ภายในสถานีก็จะมีร้านค้าใต้ดินนะครับ มีทั้ง ร้านขายของนะครับ ร้านขายของเล่น ร้านขายเสื้อผ้าต่างๆนะครับ ที่นี่นะครับเขาก็จะมีช่องจำหน่ายตั๋วคล้ายๆ BTS นะครับ ก็มีห้องจำหน่ายตั๋วแล้วก็เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัตินะครับ เราสามารถซื้อตั๋วเองได้ง่าย ๆนะครับ คล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เลือกสถานีนะครับ นี่ฮะอันนี้เราเลือกสถานีพหลโยธินนะครับ 17 บาทนะครับ แล้วก็หยอดเหรียญนะครับ หรือจะสอดธนบัตรก็ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีธนบัตรนะครับ โอเค จะได้เหรียญนะครับ ที่นี่จะออกเป็นเหรียญนะครับ แต่ BTS จะออกเป็นบัตรนะครับ ทาง MRT นะครับเขาก็มีรูปแบบการชำระค่าโดยสารเป็นแบบทั้งเหรียญนะครับ แล้วก็บัตรนะครับ รวมทั้งมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับ รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT นะครับจะเดินรถอุโมงค์นะครับและ1ทิศทางนะครับ ซึ่งอุโมงค์นะครับก็จะ มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ6เมตร30นะครับ แล้วก็รองรับผู้โดยสารได้ประมาณ 50,000 คนนะครับต่อชั่วโมงต่อทิศทางครับ เดี๋ยวเราเข้าไปใช้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินกันนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับประสบปัญหาน้ำท่วมบ่อยครั้งนะครับ ในการใช้บริการ MRT หรือรถไฟฟ้าใต้ดินนั้น ทางรฟม.นะครับเขาก็ได้มีการออกแบบนะครับ ระบบป้องกันน้ำท่วม รวมถึงใช้ค่าระดับน้ำท่วมกรุงเทพมหานครในรอบ 200 ปีในการออกแบบนะครับ ซึ่งเป็นเหตุให้ เวลาเราจะเดินเข้าสถานีนี้เราต้องขึ้นบันไดนะครับนี่ฮะ นอกจากนั้นก็ยังมี กำแพงป้องกันน้ำนะครับ แล้วก็ระบบสูบน้ำออกจากสถานีใต้ดินด้วยนะครับ
โดยสรุปนะครับจากการลองใช้งานทั้ง Skytrain คือ BTS และ Subway คือ MRT ทั้งคู่เป็นระบบขนส่งทางราง และระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ ถือเป็นทางเลือกที่ดีในการเดินทาง สามารถให้บริการแก่ผู้โดยสารได้มากกว่า 1,000 คนต่อขบวน ซึ่งหากเดินทางโดยใช้รถยนต์ที่นั่งได้ 4 คนต่อคัน ต้องใช้รถยนต์ถึง 250 คันเลยทีเดียว เพื่อขนส่งผู้โดยสาร ช่วยลดจำนวนรถบนท้องถนน ช่วยให้การเดินทางในกรุงเทพมหานครสะดวกและรวดเร็วขึ้น โดยเฉพาะในช่วงเวลาเร่งด่วนที่การจราจรติดขัด เป็นอีกแนวทางที่จะช่วยแก้ไขปัญหาจราจรติดขัด บรรเทาปัญหาอุบัติเหตุทางถนน และปัญหามลพิษทางอากาศ ช่วยให้ประชาชนสามารถเดินทางได้สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย อย่างไรก็ตาม ก็ยังต้องมีการพัฒนาระบบขนส่งทางรางอย่างต่อเนื่อง ให้มีประสิทธิภาพในการบริการที่สะดวกรวดเร็วและปลอดภัย รวมถึงต้องขยายโครงข่ายระบบขนส่งทางราง ให้ครอบคลุมและเชื่อมโยงทุกพื้นที่ ซึ่งตอนนี้ก็มีการสร้างรถไฟฟ้าสายต่างๆ ที่เปิดบริการแล้วเมื่อไม่นานมานี้ก็คือ สายสีเหลืองและสายสีชมพู ซึ่งถ้ามีโอกาสเราจะพาไปสำรวจกันนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ การขนส่งสาธารณะแบบไร้รอยต่อ ที่จะทำให้ประชาชนเดินทางได้สะดวกรวดเร็วมากขึ้น ไม่ต้องยุ่งยากกับการต่อคิว ซื้อตั๋วใหม่เวลาเปลี่ยนโหมดการเดินทาง หรือต้องพกตั๋วเดินทางหลายๆใบ ซึ่งอีกไม่นานก็อาจจะได้เห็นระบบตั๋วร่วมเกิดขึ้นก็ได้ และอาจจะทำให้เราสามารถใช้รถไฟฟ้าได้ 20 บาทตลอดสาย
การแก้ปัญหาจราจรนั้นนะครับจำเป็นจะต้องได้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน และก็ประชาชนจึงจะสำเร็จได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณที่ติดตาม JingJoe Construction เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ